แต่ก่อนผมใส่วิกแต่หัวจริงๆเนี่ยล้านแบบนี้ครับ และผมก็ได้ทำการปลูกผมถาวรแบบ FUT ทุกคนครับวันนี้ครบรอบปลูกผม1 ปีเราจะมาดูความสำเร็จของการปลูกผมกันครับวันนี้ผมอยู่ที่ Grow and glow clinic และผมอยู่กับคุณหมอเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอครับเราปลูกผมกันมาครบ1 ปีแล้ววันนี้จะให้คุณหมอมาตรวจนะครับว่าความสำเร็จของการปลูกผมเราเนี่ยดีแค่ไหน
ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นจ้องจากคลิปคุณบูมแล้วแหละ ดูแนวผมนะคะแล้วก็เราจะเห็นตำแหน่งที่จุดตัดระหว่างปลูกกับไม่ปลูกอยู่แถวๆนี้ ตรงนี้จะหนาหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นแสกตรงๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราใช้ยาเนาะ เราไม่ได้ปลูกก็อาจจะมีความบางกว่าตำแหน่งที่ปลูก
หลายคนอยากเห็นรอยแผลเป็นเราไปดูรอยแผลเป็นกันด้วย
นี่ ตำแหน่งตรงนี้ นี่คือรอยแผล
ถ้าอย่างนี้ก็โอเคนะใครอยากปลูกผมนะครับมีปัญหาผมบางผมร่วงแวะมาเลยหาคุณหมอเบนซ์ที่ Grow and glow clinic นะครับ